สวัสดีครับ FC แฟนช่องและท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ผมยอดวันกอกก็จะพา FC และท่านผู้ชมทุกท่าน ไปฟังการสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยาพารวยแห่งหลวงเรื่องรวยเชื่อได้กับแม่เพี้ยนนะครับ ในโค้งสุดท้าย เพิ่นก็ฝันอีกแล้วนะครับ ในวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 67 นะครับ เพิ่นสิฝันนี้นะก็ตามไปฟังนำกันนะครับ เข้ามาแล้วก็น่ากดติดตามกดแชร์เป็นกำลังใจด้วยนะครับ ข้อมูลทั้งหมดนี้ก็นนทิยาได้แบ่งปันมาให้ ผมได้จัดทำเป็นคลิปเพื่อจะให้ FC และท่านผู้ชมทุกท่าน ได้ฟังได้รู้ไปนำกันทุกๆคลิปนะครับ เพื่อนเสมาได้ยังตามไปฟังพร้อมๆกับผมเลยนะครับ ตามผมมานะครับ
ไม่ขี่หรอก
เพิ่นตายแล้วบ่ตาเหิมตาเหิมเป็นไผ
มัน เออ เป็นอ้ายผู้นี้
อ้ายน่ารวย
เออ
ตายตาเหิง
ตายจะโดนแล้วเนาะ
แล้วอายุละ23
บ้านนี้ ไปแล้วก็จะมาหอดบ้านป้ากุงนี่แหละ มาหอดบ้านป้ากุงกันเลยว่าอันเด่น อันสิหอดหน้าเหรอว่าสั่นว่า บ้านนี้ตะเหิมแล้วก็เลยยางขึ้นไปทางบ้านป้ากุงบนละไปแค่นั้นล่ะเขาไม่ได้เว้ากันรถกันก็ไม่เห็นดอกว่ารถคันใด
ขี่รถน้ำเล่า
ว่าสิขี่ล่ะแต่ว่าไม่เห็นรถแล้วก็ไม่ได้ขี่น้ำเล่านะ
บ่เห็นหอดรถหอดบ่ได้ขี่
เพียงแต่ว่าฝันเห็นเล่าซื้อพอเล่าก็จะมาส่งหอดหัวหน้าแล้วเราก็ย่างขึ้นไปบ้านประกุงสินะหน้าอยู่ทางบ้านประกุงพอดีนะ
จ้า เรามาส่งแม่เพี้ยน ตอนเพิ่นตายตายแต่ปีใดนี่
33ปีจำได้เด้อ
ตายแต่โดนแล้ว
เขาตายตลอดแล้วเนาะ แล้วเราอายุ33 ปี
ตอนตายอายุ33 เอ้าคืออายุหน่อยนึงหน่อยนึงก็ตายเพิ่นแท้
ช่วงนี้เราก็สิ ช่วงนี้เรา เกิดรุ่นอยู่2 ปี เราเกิดพ.ศ. 14แหละเนาะเราเกิดพ.ศ.
โอ้ตายแต่โดนแล้ว
เกิดพศ4เมื่อ
ค่อยเป็นหยังคือตายคืออายุได้น้อยนึง
ตอน ผู้เขาตาย
ฆาตกรรมเจ้าของ
อ้าว เป็นหยังคือคิดสั้นแท้
เรามีโรคมีไข้น้ำหลัง
เราใช่ก็เลย
เพิ่นบ่ได้บอกเลขแม่เพี้ยน
บ่ได้บอกกันดอก
บ่ได้เว้ากันเห็นซื่อ
ยาง เห็นซื้อเพิ่นยางคือจังสิมาส่งฮอดนั่นล่ะหัวหน้านั่นล่ะเราก็เลยยางขึ้นไปทางบ้านประกุ
แต่เพิ่นตายมาหลายปีแล้วแม่เพี้ยนบ่เคยฝันเห็นเพิ่นจักเที่ย
บ่ เคยฝันเห็นเพิ่นดอก
เพิ่งเคยฝันเห็นนี่ บ่แน่เด้อเนาะเพื่อออกอายุเพิ่นเนาะ
บ่แน่กันละว่าเนาะ
33หางเดียวฝันแต่มื้อใดนี่แม่
สองมื้อที่แล้ว
เพิ่นมาส่งสัญญาณให้บ่ อายุเด้อเพิ่นว่า
แต่ว่าก็บ่เคยฝันเห็นเราจักเทื่อดอกว่า แต่ว่าวันนั้นก็ ฝันเห็นเล่าว่าอยากมาบ้านนี่ล่ะ มันไปโผล่ทางหัวหน้า บ้านอยู่ตีนบ้านประกุง ก็เลยว่าโอ๊ย
อ๋อ
อันเห็นทางเมื่อและล่ะเฮาคนอันเถียงหน้าเฮาอยู่พุ่นว่าซั่น
อืม
เติมมาเลยย่างกลับขึ้นไปทางประกุงพุ่นล่ะก็เลย
อ๋อ
แค่นั้นล่ะ
สิว่าวิธีเดียวกันกับแม่นั่นติ แม่นั่นฝันว่า ที่บันทึกตามตัวเนาะแม่เขียวฝันว่าผัวตายฝันว่าพ่อบ้านตาย พ่อบ้านอายุ 13มันออก063อันนี้เพิ่นตายแล้วฝันว่าเพิ่นเห็นฝันว่าเพิ่นมาเนาะ
ฝันเห็นเล่าซื่อๆนี่ล่ะ
คำไม่เลขสามตัวสิบ่033ถึง
เออวันนี้แล้ว
มาแน่ได้เนาะแล้วแม่เพี้ยนตีบ้างนะ ตีตาม
แต่สิบ่เตียอยู่เล่าครับพศเกิดเล่าท่านนั่นติ
เออมันเกิดพศใด
เนี่ยโอ้ พศ
14
14
เออ14เนาะ
พศ14
แม่วันวาเลนไทน์
25
ก็เป็นแต่เอายากแค่เนาะบัด
จะบ่เนี่ย
2514แล้วเขาเกิด
งวดนั่นที่แม่เพี้ยนกินข้าวที่นี่สัมผัสกับเป็น1661กับตรงวันคู่เนาะออก 61 งวดนี้ก็กินข้าวแล้วสัมผัสพอดีเนี่ยกินข้าวแล้วแล้วก็สัมผัส
วาเลนไทน์เนาะ แม่นตรงมันกูออกเสื้อ มันจะไปออกกัน14ซะละ
คันออก14
บ่ทันได้ซื้อไว้ที่ลอตเตอรี่
ซื้อใส่
บ่
อันอยู่นี่สิบ่มีอยู่นี่สิบ่มี
แตะมือคุณล่ะ
บ่มีดอกบ่มี
ขาย
แล้ว
ดอกมันละ
เบิดแล้วก็ยังว่าคันนี้ที่ซื้อไว้
เอาว่าเนี่ยนะครับ
ออกไปกันบ่ได้ซื้อ
อายุพี่ชายเนี่ยอายุ
หาบ่มี
พศเกิด2514
เกิด
2514
พศ 2514
ตายอายุ33
อายุ33ปีตอนตาย
เอา
ก็สิมีแต่14กับ33เท่านี้มันบ่แม่
นั่นละ
ฝันน้อยๆซ้ำนี่
ฝันน้อยๆเท่านั้นละ
ฝันจำได้
แต่ว่าก็บ่เคยฝันเห็นเล่าเทื่อดอกแต่หลาย
เงิน ผม
ไปหลายปีแล้วบ่เคยเห็น
ถ้าผมเป็นน้องแค่ผมไปฝันในแล้ว
เค ยมีบ่แม่เพี้ยนฝันเห็นคนที่ตายแล้วแล้วมันออกอายุตอนพวกหนูบ่ทันเฮ็ดคลิปนี่เคยมีบ่
กับพ่อลุงนี่แหละผู้พี่อายเฮียนนี่แหละ ก็ที่ว่ารถเพิ่น ที่มันออก6116ว่าน่ะ
วันนี้มันออกอายุกันบ่
มันบ่ออกอายุมันก็ออกกัน
เลข
ว่าฝันเห็นรถก็เห็นเลขรถเด้ครับ
กับเลขบ้าน
บ้านเลขที่เพิ่นน่ะนะ
กับเลขบ้าน
เก้าบ้านมันตรงกัน
เลขบ้าน 79เลขรถ61งวดนั้น
9779
นั่นล่ะ
งวดนั้น
แต่ว่าปกติก็ ฝันเห็นเรามันก็สิออกเลขบ้านกับอายุเราน่ะ ถ้าฝันเห็นรถเก่าเราก็สิ นั่นแหละตัวรถเราล่ะ
แต่ว่า
ก็เคยเห็นก็เคยฝันเห็นอยู่อันคนตายว่าออกอายุ
เนี่ย
เคยมีเนาะ
เคยมีอยู่ฝันเห็นคนตายแล้วออกอายุอันนี้ก็มีแต่อายุก็พศเกิดเนาะ
นั่นล่ะนั่นล่ะ
เกิด2514แม่เพี้ยนสิฟ้าวไปมัด
2514 อายุ33ปี ท่องไว้มันจังบ่ลืม
แม่ เอาขึ้นหน้าจอให้แล้วนี่แม่นี่เด็กขึ้นหน้าจอแล้ว
ท่องไว้ท่องไว้จังบ่ลืม
แม่เพี้ยนสิฟ้าวไปมัดอวนเด้อค่ะขอบคุณหลายๆเด้อแม่
เอาวันมาส่งแล้วบ่
แล้วอะไรเตรียมขึ้นที่มาให้ตัวได้ก่อน
เพิ่นเฮ็ด เพิ่นฟ้าวเฮ็ดอวนเพิ่นเพิ่งกินข้าวเที่ยงวังบ่าย
ว่า เฝ้าเฮ็ดวัน
เพิ่นกินข้าวเที่ยง14 นาฬิกานี่แม่
กินข้าวเที่ยงช่วง
ตัวประมาณ16 นาฬิกากินข้าว
16 นาฬิกาเขาเที่ยงเนาะ
เที่ยง16 นาฬิกา เพิ่นฟ้าวไปมัดอวนฝันหน่อยๆฝันบ่หลาย
ฝันซ้ำนี่แหละเด้อพี่น้องเด้อ
เพียรแล้วก็บ่ฝันหลายเลยเนาะ
ฝันเห็น
ฝันหน่อย
ตัวเลขกัน
คนบ้านเดียวกัน
ใต้คลิปให้แล้วนะครับขึ้นในคลิปให้แล้วเด้อ2514กับ33นะครับเกิดเป็นอายุ33ปี นะครับผู้เพิ่นตายแล้วเพิ่นมา
เกิดพศ 2514
พศ2514 นะครับ
คลิปนี้สิเป็นโค้งสุดท้ายแล้วเนาะ
นะครับ
เพิ่นไปมัดอวนแล้วเหลือแต่ไอ้แอดมินยืนจกตากันเด้อพี่น้อง
ยืนคุยกันเอาคือผู้เขียนใส่กระดาษนะ
เออเนาะ
เขียนใส่สมมุติได้เอามาให้โซ่ให้เพิ่นเบิ่งนั่นเนี่ย
เดี๋ยว
ก็ภาวนาให้เลขเขา
สรุปคลิปแม่เพี้ยนเด้อค่ะแม่เพี้ยนฝันเห็น พี่ไส้น่ารวยเด้อเนาะ
ครับ
พี่ไส้น่ารวยตายตั้งหลายปีแล้วนะคะ มาส่งแม่เพี้ยน นะคะ เพิ่นบ่ได้บอกเลขแต่ว่าตอนเพิ่นเกิดพ.ศ. 2514ตอนเพิ่นตายอายุ33ปีนะคะแม่เพี้ยนว่าบ่ต้องตีเลยนะคะตีตามอายุตีตามพ.ศ.เกิด อาจจะเป็น14กับ33นะคะเป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ เลขตัวนี้มันเป็นวันวาเลนไทน์ได้ป่ะนี่ลุง
นะ
เป็นวันวาเลนไทน์ เป็นบอก
พศเกิด
พศเกิด
เป็นเลขวาเลนไทน์ตอนเนี้ย
พศเกิดเป็นวาเลนไทน์ แต่อายุ33ปี ซื้อง่ายได้บริกราฟเลข 33เป็นเลขเบิ้ลนะคะทั้งหมดทั้งมวลนี้เป็น
เลขเบิ้ลบ่ได้กลับ วันนี้อาจจะออกหา 14 ข้างบน
แนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลโค้งสุดท้ายของแม่เพียรนะคะ
อาจจะออก33ล่าง514ข้างบนก็เป็นได้เด้อ เพราะว่าแม่เพียรเพิ่นเป็นคนฝันแม่นอยู่แล้วเนาะ
คลิปแรกรู้สึกว่าเพิ่นใจเฮ้าหา0กับ51เนาะคลิปแรกเนาะ
ใช่
แม่เพียรคลิปแรกนี่เพิ่นให้50กับ51ที่ว่าเพิ่นฝันเห็น
เพิ่นยังอันผ้าน้ำเนาะ
พาน้ำกับผู้หญิงคนนั้นบอกให้เพิ่นอุ้
เอากะตีให้เพิ่นเด้
มลูกผู้หญิงคนนั้นอายุประมาณ50 51คนบ้านเดียวกันนี่แหละเพิ่นว่า
แต่ว่าเขาตี14อยู่
อุ้มเด็กน้อยเนาะ
อุ้มเด็กน้อยเพิ่นอุ้มเด็กน้อยก็เลยตี14ให้นำ บัดนี้เพิ่นแบบมาฝันแบบนี้อีกเนาะ
เนาะ
เขาคล้ายๆกันอีก
แม่นแม่น
ครับกับหวังว่า FC และท่านผู้ชมทุกท่านคงสิได้ยินได้ฟังแล้วนะครับที่นนทิยาได้สารุปเลขของแม่เพี้ยนในโค้งสุดท้ายนะครับ สำหรับผมในท้ายคลิปนี้ก็สิสรุปอีกครั้งหนึ่งนะครับ แม่เพี้ยนโค้งสุดท้าย ฝันเห็นคนตายแล้ว งวดวันที่16กุมภาพันธ์67นะครับ อายุของผู้ตายนั่นก็33ปีนะครับ ปีเกิดของผู้ตายนั่นก็514นะครับ ก็ มีเลข14กับ33นะครับไปครับบนล่างนะครับเป็นแนวทางสื่อสารกินแบ่งรัฐบาลก็หวังว่า FC และท่านผู้ชมทุกท่านคงเสียได้ยินได้ฟังแล้วนะครับสำหรับผมถ่ายคลิปนี้ขอหยุดเพียงเท่านี้พบกันอีกคลิปต่อๆไปสำหรับคลิปนี้ก็โชคดีสวัสดีครับ